นะครับรัฐบาลโอเอสองงวดติดติดแล้วนะสองงวดติดติดเลยนะตามสูตรมาแต่ตัววิ่งนะครับมาแต่ตัวรูดนะขอเลข อ เอ เข้าตลอดปังๆค่ะฮานอยบอกได้เลยว่าเข้าเกือบทุกวัน ฮานอยเข้าเกือบทุกวันสปปลาวนะครับมาตลอดสปปลาวมาตลอดเด้อนะครับไม่มาแต่งวดที่แล้วนี่แหละนะไม่มาในงวดที่แล้วนี่แหละงวดก่อนหน้านี้ก็มาเข้าตัวฟันเลยหนึ่งสี่หนึ่งสามเจ็ดสี่เข้ามาหมดเลยหกห้าก็เข้าอีกโอ้โหสปปลาวเนี่ยคักเหมือนกันนะครับเนาะรัฐบาลบางคนว่าโอ้ยให้มันเหมือนกับรัฐบาลเวียดนามโอ้มันก็ยากเหมือนกันนะรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเนาะรัฐบาลอ่างวดประจำวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้างั้นเขาก็ เห็นไหมทำไมคนถึงชอบเสี่ยงโชครัฐบาลกันมันมันถ้าเกิดว่าถูกมามันดีใจนะ <laughs> ถูกฮานอยทุกวันยังไม่ถูกเท่ากับถูกรัฐบาลครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้นะครับเนาะจริงไหมทุกคนถูกฮานอยกับ อ เอ สามตัวแตกนะครับเนาะ ถูกสามตัวแตกยังไม่เท่ากับ ถูกฮานอยสามตัวแตกสองงวดติดยังไม่เท่าถูกอ่ารัฐบาลงวดหนึ่งนะครับเนาะนะครับมันไม่ได้พูดคุยกันเนาะไม่มีดวงเลยค่ะอันจริงๆนะนะพี่ลลิตานะครับหลายๆคนเอาให้แนวทางเหมือนกันไลฟ์สดคนดูหนึ่งพันกว่าคน ให้แนวทางเหมือนกันบางคนไม่ได้บางคนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับใครเอ่ยขึ้นอยู่กับ อ เอ ไหม <laughs> คงไม่ขึ้นอยู่กับ อ เอ แล้วนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกๆท่านแล้วดวงนะครับดวงของคนเราไม่เหมือนกันบางคนซื้อรับหูรับตาซื้อก็ยังบ่ถืออยู่บางคนหลับตาซื้อก็ถูกนะครับเนาะเพราะว่าอะไรดวงมันมาถึงแล้วนะครับดวงมันมาถึงดวงมันได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สิ้นปี โอ เอ ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้นะครับเป็นโบนัสให้กับพี่ๆกันแล้วกัน นะครับงวดรัฐบาลงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนขอให้เป็นโบนัสให้กับพี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยพี่ๆลองดูนะเจ็ดกับเก้าเนี่ยไม่เคยหนีไปไหนเลยนะ เจ็ดกับเก้าเนี่ยไม่เคยหนีเลยงวดไหนมาเจ็ดนะครับเก้าไม่มางวดไหนบางทีมาทั้งเก้าทั้งเจ็ด งวดที่แล้วนะครับมาไม่เจ็ดงวดก่อนหน้านี้มาไม่เจ็ดมาเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองงวดก่อนหน้านี้มาเก้ามามานะครับ เนาะสังเกตนะครับพี่ๆสังเกตดูนะเจ็ดกับเก้าเนี่ยลองลองเทเจ็ดเก้าไหลดูซินะครับเจ็ดเก้านี่ลองย้อนสถิติไปสักห้างวดเนี่ยเจ็ดกับเก้าเนี่ยไม่หลุดไปไหนเลยนะครับไม่หลุดไปไหนเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะโอเอจะฟันให้เลยนะครับถ้ามาตัวนี้โอเอมั่นใจว่าต้องมาตัวนี้แน่นอนนะครับต้องมาตัวนี้แน่นอนเลยนะครับมั่นใจมากๆเลยชอบด้วยนะครับเราเล็กก็ชอบด้วยอ่ะใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาจ้ะถึงแล้วห้าร้อยแชร์วันนี้ตัววิ่งตัวรูดนะครับวันนี้เด่นเจ็ดนะครับน้องงวดประจำวันที่หนึ่งพยหกสี่นะครับเนาะเด่นเจ็ดนะครับโอเอฟันให้ที่สี่นะครับงวดนี้นะ ฟันสี่ให้นะครับว่างวดนี้เอาฟันสี่ให้ ต้องมานะครับเพราะว่าสี่ไม่มานานแล้วนะครับสี่ไม่มานานแล้วรองเจ็ดฟันสี่รองเจ็ดนะครับสำหรับตัวเจาะถ้าเกิดว่าที่โอเอบอกว่าเจ็ดกับเก้าเนี่ยมาตัวเดียวกันมาตลอดเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเก้าเอให้สองเก้านะครับงวดนี้ให้สองเก้า เจ็ดสามอ่าถ้าเกิดว่ามาเจ็ดนะให้ตัวเจาะสี่ตัวพอสี่หางพอนะครับแล้วก็ตัวรอง อ่ะนี่นะวันนี้นะ นี่นะครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับเราจะให้เลขน้อยที่สุด นับได้เลยไม่เกินอ่ะบอกได้เลยไม่เกินหกหางนะครับสามตัวให้แค่สามหางและมีเลขมักอเออีกนะและจะให้เลขฝันด้วยนะเอาไปหาเลขลอตเตอรี่เมื่อคืนนี้ฝัน ไม่แน่นะครับอาจจะมางวดนี้ <laughs> ไม่แน่นะอาจจะมางวดนี้นะครับรัฐบาลงวดงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับน้องวิ่งรูดเจ็ดฟันสี่ให้นะครับลองเด่นเจ็ดนะครับฟาดฟาดไปสี่นะครับเนาะเน้นๆเลยอ่ะพิมพ์คำว่าเน้นๆมาเลยจากทุกคนนะครับเน้นๆงวดนี้นะ เน้นเลยงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งต้องมาต้องออกให้ได้นะครับเพราะว่าไม่ออกนานแล้วและก็มันเป็นเลขสูตรนะครับมันเป็นเลขสูตรที่หลังจากที่มาแปดสามแล้วถ้าทุกคนดูไลฟ์สดเองจะรู้นะครับเนาะเลขที่ตามมานั้นจะคือเลขอะไรนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าเน้นๆมาจากพร้อมรับเน้นๆมาเลยนะครับพร้อมรับเน้นๆมาเลยจ้านะครับพร้อมรับเน้นๆมาเลยวันนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะครับ วี ไอ พี ส่วนตัวจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับเนาะรับสินค้าแล้วได้เข้ากลุ่มให้พี่เลือกรายละเอียดในลิงก์ได้เลยนะครับว่าจะรับอันไหนนะครับสะดวกรับอันไหนรับอันนั้นและถ้ารับแล้วเอจะให้รูปรูปล็อกเก็ตหลวงปู่พวงหนึ่งแผ่นเอาไปบูชานะครับ อ่าหลายคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอันนี้นะครับเราขอพรท่านอ่ะพิมพ์คำว่าเน้นๆมาเลยจากรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับเนาะหกสี่ขอให้เป็นโบนัสกับพี่ๆหลายๆคนนะครับฝากแชร์ด้วยนะใครแชร์แล้วขอให้หยิบจับอะไรขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆบางคนดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ในรถอยู่แฟนกำลังขับรถอยู่เฮ้ยจอดปั๊มเลยเด้อว่าสันลงไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนว่าสัน <laughs> เผื่อมีเลขตรงกับ อ เอ บอกว่างั้นโอเคนะครับจัดไปนะจัดไปนะครับเนาะสำหรับเลขชอบนะงวดนี้นะ อ เอ ชอบนะครับเลขมักนะวันงวดนี้นะครับเนาะเจ็ดศูนย์ กับเก้าแปดนะครับถ้าเกิดว่ามาเก้าขอให้มาเก้าแปดเด้อนี่นะครับนอนเลขชอบงวดนี้ ไม่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับเนาะพร้อมรับเน้นๆก็ใครพร้อมรับเน้นๆพิมพ์คำว่าเน้นๆมาจากพี่จันที่มาเน้นๆจ้าพี่แอนเน้นๆพี่สิริมาเน้นๆค่ะ พี่ลักษมีเน้นๆค่ะอ่านะครับเนาะโอ้ยเน้นให้เลยสองหาง หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะ นะครับเนาะเน้นๆหางแรกเลยนะครับตาม ตามงวดที่แล้วด้วยนะครับเนาะเหมือนกับเลขตามงวดที่แล้วนะสี่ศูนย์นะครับ สี่ต้องมางวดนี้ฟันธงนะครับเนาะ ฟันธงตามสูตรเอสี่ต้องมาฟันขาดไปเลยสี่ต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอเอมั่นใจนะครับงวดนี้สี่ต้องมาล้านเปอร์เซ็นต์ถ้ามาแล้วเอให้ไปเลยสี่ศูนย์ เน้นไปเลยสี่สิบงวดนี้นะครับนอนเน้นให้ด้วยนะมีใครเน้นให้กับโอเอแบบนี้บ้างนะไม่มีนะโอเอเน้นให้เลยนะครับงวดนี้ตัวเจาะให้แค่ชุดนี้สี่ตัวตัวเจาะให้สองเก้าเจ็ดสามนะครับแล้วก็สี่สามหกสี่ นะครับนี่แล้วก็นี่นะลองไว้หกสี่ด้วยนะนะครับนอกขีดไว้ตัวที่สองเลยนะครับเราเน้นให้สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดระหว่างเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อนะครับแปลงเลขเอานะเพราะว่างวดนี้โอเอให้เลขน้อยมากแค่หกหางเองเลขชอบเลขมักตามก็ได้ไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับเลขเน้นๆเลยงวดนี้นะครับเลขเน้นๆงวดนี้สี่ศูนย์สี่เจ็ดหาลอตเตอรี่ได้หาไว้ไม่มีสี่ศูนย์หาหาศูนย์สี่ไว้ไม่มีสี่เจ็ดหาเจ็ดสี่ไว้เด้อนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เลขฝันก่อน เลขฝันเบาๆนะเมื่อคืนนี้ฝันเบาๆนะ ฝันเบาๆก็มีโอเอบอกว่า เลขฝันเมื่อคืนนี้นะโอเอได้สี่ศูนย์ห้านะ นี่นะครับมันตรงกับเลขโอเอแต่ว่ามันอยู่ข้างข้างหน้ากับข้างหลังนะสี่ศูนย์ห้าเด้อ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับหาลอตเตอรี่ไว้สี่ศูนย์ห้า ได้ตัวเดียวเลยเลขฝันเมื่อคืนนี้แดงๆเลย เผื่อไปเป็นฮานอยเผื่อไปเป็นสปปลาวงวดนี้เด้อนะครับแต่เอจะเป็นเน้นรัฐบาลนะสี่ศูนย์ห้าเน้นรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะลองหาลอตเตอรี่ดูสามตัววันนี้อ่ะพิมพ์คำว่าสามตัวมาจากทุกคนสามตัวนะครับเนาะ สอง เจ็ดสี่นะครับ ตัวแรกเลยสองเจ็ดสี่นะนะครับสองเจ็ดสี่ ตัวที่สองต่อเลย ตัวที่สอง สามหกสี่ หาลอตเตอรี่ไว้เด้อบางคนโอ้ยมีแล้วตรงกับเลข อ เอ เลยดีใจว่าสั่นนั่นนั่นแหละเจ้าจะมีโชคมีลาภแล้ววันนี้เจ้าจะมีโชคมีลาภแล้วนะครับขอให้มีโชคมีลาภไปด้วยกันเด้อตัวสุดท้ายนะครับเนาะสามสี่เจ็ดนะครับ มีแค่นี้นะพี่ๆนะวันนี้สามตัวนะครับแคปแคปไว้เลยนะครับเราขอให้โชคดีนะวันนี้ขอให้ไม่ได้มาไลฟ์อีกแล้วนะนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยใครที่ไม่ใคร